พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ ตัวเริ่มโตเริ่มแซบแล้วล่ะ พี่จะจำผมได้ไหมลาลา ลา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  ลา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 พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ ตัวเริ่มโตเริ่มแซบแล้วล่ะ พี่จะจำผมได้ไหมลาลา ผมได้แต่มองพี่สาวบ่อย ลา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  ลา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 
เห็นความแซบของผมแล้วใช่ไหมฮะ ผมเองก็อยากเห็นความแซบของคุณเหมือนกันนะครับ ว่าจะแซบกันได้สักแค่ไหน ง่ายๆครับผมเพียงแค่คุณโพสต์รูปนะฮะ คู่กับทาโร่อบกรอบซูเปอร์แซบนะครับผมแล้วแฮชแท็กคำว่าทาโร่คริสปี้แซบนะครับผมเท่านี้เนี่ยคุณก็ได้แซบกับผมแล้ว โพสต์กันเยอะๆนะครับ ผมอยากเห็นความแซ่บของคุณทุกคนเลย และคุณสามารถดูรายละเอียดของกิจกรรมรวมถึงของรางวัลต่างๆนะครับ ได้ที่แฟนเพจของ Taro NOFAT นะครับผมแล้วมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
ลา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  ลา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  พี่สาวครับ ทาโร่อบกรอบรสซุปเปอร์แซบ นะ
นะ
ลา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 
ทาโร่อบกรอบรสซุปเปอร์แซ่บ
ลา ลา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 